สวัสดีค่ะ ในการใส่โลโก้ให้กับเว็บไซต์นะคะทำได้โดยคลิกที่ไอคอนโลโก้เว็บไซต์ ก็จะเข้าสู่หน้าจอของการอัปโหลด การใส่โลโก้ให้เราคลิกที่ปุ่มเลือกไฟล์ โดยที่ในการเลือกไฟล์นั้น เราจะอัปโหลดภาพโลโก้ของเว็บไซต์ โดยที่โลโก้นี้สามารถใช้กับเทมเพลตประเภทโลโก้และแบนเนอร์ ก่อนอื่นเราจะกลับไปที่หน้าดีไซน์ก่อน เพื่อเลือกเทมเพลตประเภทโลโก้และแบนเนอร์ โดยกดที่แท็บดีไซน์แล้วเลือกเทมเพลต Header เราจะมาเลือกแบนเนอร์ส่วนบน และโลโก้และแบนเนอร์ แล้วคลิกเลือกเทมเพลตที่เราต้องการ จากนั้นกดตกลงค่ะ เมื่อเราไปดูที่หน้าเว็บเพจ แล้วกด Refresh จอ ก็จะแสดงเทมเพลตที่เราเลือกนะคะ เราจะอัปโหลดโลโก้เข้าไป ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านบนเหนือเมนูบน และโดยไปที่เว็บ Edit อีกครั้งหนึ่ง แล้วเลือกดีไซน์ เลือกโลโก้เว็บไซต์ จากนั้นกดเลือกไฟล์ แล้วคลิกเลือกโลโก้ที่เราต้องการอัปโหลด จากนั้นกดเปิด โลโก้ก็จะเข้ามาแล้วนะคะ หลังจากนั้นกดปุ่ม Upload Save เพื่อบันทึกที่บริเวณนี้นะคะ จะเป็นการกำหนดเกี่ยวกับโลโก้ โดยสามารถกำหนดให้ไม่มีโลโก้ หรือลบโลโก้ออกได้โดยคลิกแล้วกด Upload Save หรือกำหนดความกว้าง ความสูงตามที่เคยกำหนดไว้ก็คือไม่เปลี่ยนแปลง หรือใช้ขนาดจริงของโลโก้ที่มีขนาดความกว้างไม่เกิน หนึ่งพันสาม พิกเซล ก็คือใช้แบบ Original Size หรือปรับขนาดเป็นความกว้างเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซล หรือสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ พิกเซล หรือปรับขนาดความกว้างเองนะคะ โดยสามารถใส่ขนาดความกว้าง โดยใส่เพียงขนาดความกว้าง อย่างเช่นกรณีนี้เราจะลองเปลี่ยนเป็น สามร้อย พิกเซล ความสูงนั้นเราไม่ต้องใส่เพราะระบบจะจัดการขนาดให้เป็นไปตามสัดส่วนเอง หลังจากนั้นกด Upload Save ค่ะ เมื่อเราไปดูที่หน้าเว็บเพจแล้วกด Refresh จอ เรามาลองอัปโหลดโลโก้ขนาดใหญ่ โดยกดเลือกไฟล์ แล้วคลิกที่ไฟล์ที่เราต้องการ หลังจากนั้นกดปุ่มเปิดค่ะ กดอัปโหลดและเซฟ เมื่อเราไปเรียกดูที่หน้าเว็บเพจ แล้วกด Refresh จอ เราก็จะได้แบนเนอร์ขนาดใหญ่แสดงในหน้าเว็บไซต์ค่ะ โดยอัปโหลดด้วยโลโก้ กลับไปที่หน้าเว็บ Edit อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เลือกไฟล์ อัปโหลดโลโก้ เปิด อัปโหลดเซฟ เราสามารถใส่ลิงก์ให้กับโลโก้ได้ โดยมีรูปแบบการใช้งานหลายรูปแบบ แบบที่หนึ่งคือไม่มีการกำหนดลิงก์ แบบที่สองคือ Original Image Link คือเมื่อมีการกดที่โลโก้ จะไปเปิดรูปภาพโลโก้ขนาดจริง แบบที่สามคือการใช้ Page Link ก็คือการลิงก์เชื่อมโยงไปยังเว็บเพจที่เราสร้างไว้ แบบที่สี่จะเป็นการใช้ไฟล์ลิงก์ ก็คือลิงก์ไปยังไฟล์ที่เราอัปโหลดไว้ สามารถลิงก์ไปยังไฟล์ที่เราอัปโหลดไว้โดยคลิกเลือกแล้วกดลิงก์นะคะ สำหรับแบบที่ ห้า ก็คือการกำหนด ยู อาร์ แอล Link ก็คือการลิงก์เชื่อมโยงไปยังเว็บเพจ กรณีนี้จะเชื่อมโยงไปยังเว็บไซต์นะคะ คลิกที่ New Window หากต้องการให้เมื่อมีการคลิกที่ลิงก์โลโก้ให้ไปเปิด Windows ใหม่ ใส่คำอธิบายรูปภาพโลโก้ หลังจากนั้นกด Upload Save ค่ะ เมื่อเราไปดูที่หน้าเว็บเพจ แล้วกด Refresh จอ แล้วคลิกที่ลิงก์ของโลโก้ ก็จะไปเปิดที่หน้าเว็บไซต์ NineNIC ดอท คอม ค่ะ